สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เจอพิษโควิด-19 เล่นงานไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งพ่อค้าแม่ค้า นักธุรกิจ พนักงานบริษัท รวมไปถึงดาราคนในวงการบันเทิงด้วย อย่างนักร้องสาวลูลู่อาสยามที่ตอนนี้เจ้าตัวก็ไม่ค่อยมีงานแสดงคอนเสิร์ตเหมือนอย่างที่ผ่านมา ทำให้รายได้ลดน้อยลง แต่รายจ่ายนั้นบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ลดน้อยลงตามไปด้วย อย่างก่อนหน้านี้ทั้งเพื่อนสนิทของลูลู่อย่างดาด้าสยามก็ตัดสินใจปล่อยรถหรูคู่ใจของตัวเอง เพราะว่าทนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว ต้องเลือกตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปให้มากที่สุด เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าโควิด-19 จะหมดเมื่อไหร่ แต่ถึงอย่างไรลูลู่ก็ไม่สิ้นหวังค่ะ เพราะว่าล่าสุดลูลู่ได้เดินหน้าเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองที่ตลาดนัดงานนี้ ลูลู่ตั้งใจมากเลยทีเดียวค่ะ จัดเรียงเสื้อผ้าเอง ขนของเอง แถมยังร่าเริงแจ่มใสเป็นกันเองอีกด้วย โดยลูลู่ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่กำลังนั่งขายเสื้อผ้ามือสองอยู่กลางตลาดนัดพร้อมแคปชั่น แม่ค้าเปิดร้านแล้วนะคะ มามาค่ะ ตลาดนัดนกฮูก สนามบินน้ำ แม่ค้าน่ารักมากๆเลยค่ะ งานนี้ทำเอาคนในวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจลูลู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว ทั้งใบเตยอาสยามรวมไปถึงดาด้าที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้ลูลู่นั้นขายได้กำไรเยอะๆ